ใครที่มีปัญหากลัวรถหายแฟนหายหรือลูกน้องหาย ถ้าติดตั้ง จี พี เอส ตัวนี้แล้วติดตามได้หมดครับ จี พี เอส ตัวนี้นะครับเป็นแบบเรียลไทม์ใช้งานผ่านแอปมือถือ การติดตั้งนะครับช่างของเราจะซ่อนอุปกรณ์เข้าไปในตัวรถ โดยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะใช้ไฟจากตัวรถ ติดตั้งครั้งเดียวใช้งานได้ตลอดเลยครับไม่ต้องชาร์จแบตเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างเข้าเหมือนเดิมทำให้คนที่ใช้รถนะครับไม่รู้ว่าเราติด จี พี เอส แน่นอนครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับทุกครั้งที่มีการสตาร์ทรถหรือดับเครื่องนะครับจะมีข้อความแจ้งเตือนไปที่มือถือของลูกค้า และสามารถกดเข้าไปดูข้อมูลได้เลยนะครับว่ารถมีการสตาร์ทหรือดับเครื่องอยู่ที่ไหนบ้าง และเมื่อเราเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับจะมีบันทึกการแจ้งเตือนต่างๆ ให้เราดูย้อนหลังอีกด้วยครับแล้วถ้ารถของเรานะครับมีการขับออกไปด้านนอก ลูกค้าสามารถเปิดดูตำแหน่งของรถแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับและเราสามารถดูข้อมูลต่างๆของรถได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วของตัวรถ ดูสถานะรถได้ว่าสตาร์ทหรือดับเครื่องอยู่ บอกระยะทางที่ขับรถในแต่ละวัน และระดับแบตเตอรี่ของตัวรถครับโดยข้อมูลทั้งหมดนะครับจะแสดงเป็นภาษาไทยทำให้ใช้งานสะดวกเข้าใจง่ายมากเลยครับสำหรับเรื่องการบอกตำแหน่งนะครับรุ่นนี้สามารถบอกพิกัดได้ตรงเป๊ะตามจุดที่รถจอดเลยนี่นะครับผมลองทดสอบจอดรถในปั๊มน้ำมัน แล้วกดเข้าไปดูตำแหน่งในแอปพลิเคชันตำแหน่งที่ได้จากภาพใน Google Map จะตรงกับที่ผมจอดเลยนะครับและลูกค้ายังสามารถกดดูภาพ Google Street View เพื่อหมุนดูภาพบริเวณที่รถจอดอยู่ได้เลยครับสำหรับลูกค้าที่นำไปติดตามรถลูกน้องนะครับตัว จี พี เอส ของเรามีฟังก์ชันแจ้งเตือนเมื่อขับรถเร็ว ถ้ารถมีการขับเร็วเกินที่เราตั้งไว้นะครับก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาที่โทรศัพท์ดูในแผนที่ได้เลยครับว่ามีการขับรถเร็วที่ไหนความเร็วเท่าไหร่ นอกไปจากนี้นะครับเราสามารถดูประวัติการเดินทางย้อนหลัง อย่างเช่นลูกค้าอยากดูว่าเมื่อวานนี้รถขับไปไหนบ้าง สามารถกดดูได้จากแผนที่เลยนะครับและยังสามารถดูความเร็วย้อนหลังได้อีกด้วยนะครับว่ารถขับด้วยความเร็วเท่าไหร่ และระยะทางที่รถวิ่งไปทั้งหมดครับถ้ารถมีการจอดนะครับก็จะมีสัญลักษณ์รูปรถขึ้นแบบนี้ ลูกค้าสามารถกดดูรายละเอียดได้ว่ารถไปจอดหยุดนิ่งที่ไหน ระยะเวลาเท่าไหร่ดูได้หมดเลยครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดตามหรือนำทางไปหาตัวรถนะครับสามารถกดติดตามได้จากเมนูที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน จากนั้นแอปพลิเคชันนะครับก็จะนำทางเราไปหาตัวรถ สามารถกดนำทางได้จาก Google Map เลยนะครับหรือลูกค้าจะกดแชร์ตำแหน่งให้เพื่อนไปติดตามตัวรถได้ครับสามารถแชร์ตำแหน่งที่เป็นแบบเรียลไทม์กำหนดระยะเวลาที่สามารถดูตำแหน่งได้ จากนั้นลูกค้าสามารถส่งลิงก์ให้เพื่อนทาง ไลน์ หรือ Messenger ได้เลยครับเมื่อเปิดลิงก์ขึ้นมาลูกค้าก็จะสามารถดูตำแหน่งของรถได้ ส่งให้เพื่อนดูได้แบบเรียลไทม์เหมือนกับแอปพลิเคชันหลักเลยนะครับโอเคเรียบร้อยครับสำหรับใครที่สนใจ จี พี เอส ติดตามรถยนต์แบบนี้ สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ